สวัสดีครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะ พี่ๆน้องๆมิตรสหายทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็ ยังตีมีดไม่ได้นะฮะ เพิ่งไปผ่า ไส้เลื่อนมานะ ก็วันนี้ก็จะสอนลูก ตีมีดอีกครั้งฮะ ครับผมตอนนี้ก็ กำลังทำความ สะอาดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตีนานแล้วฮะ แล้วก็ขี้ดิน ขี้ทราย เศษหญ้า ก็ลงมาเต็ม ตรงนี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็จะทำความสะอาด แป๊บหนึ่งนะครับ เรามีลูกชาย มาช่วยนะครับ ถ้าเรา จะตีมีดนะฮะ จะตีมีดใหม่เราก็ควรที่จะเอาถ่านอันเก่านะออกก่อนนะครับ เพราะว่า จุดแล้วมันจะไม่ค่อยติดนะครับ อันเก่าก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่มันจะมี เศษเล็กๆน้อยๆที่เป็นผงครับ มันจะทำให้ ความร้อน ออกมาไม่ดีนะครับ ควรที่จะเอาออกก่อนฮะแล้วก็ เอาตะแกรงหรืออะไรก็ได้ครับทำให้ เศษฝุ่นเล็กๆออกก่อนนะครับแล้วก็ให้เหลือประมาณ นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยใส่ใหม่นะครับ อาจจะผสมกับถ่านใหม่ก็ได้นะครับ ไปร่อนก่อนฮะ แล้วก็เทเข้ามาคืนก็ได้ฮะจะมี เศษ แร่อย่างนี้นะฮะ ติดมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา เผาไฟกับถ่านเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้มีดเราเสียนะครับ ไปเกาะมีด บางทีไม่ใช่กินมีดด้วยนะครับ เท ถ่านใหม่เข้าไปเลยครับ ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ เราก็ จะมาเลือกเหล็กให้ลูกชายนะครับ ตอนนี้ก็เลือกเหล็กให้ลูกแล้วนะครับเอาเหล็กเส้นนี้นะครับ ก็จะตีเป็นมีด ไปไว้นะครับ เพราะว่ามัน จะตีง่ายกว่าทรง ปลาหลุด หรือทรงโบวี่นะครับ หรือทรงอื่นนะ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ แรกเราก็จะไปตี ตรงคมมันก่อนนะครับ คมตรงนั้นหลบ อันนั้นสัน อุ้ย <laughs> ตัวใส่ ตรงนี้หลบนี่ นั่นแหละ ก็กลับไปด้านนึงพลิกพลิก ตี นั่นแหละ ถึงแรงเลยลูก นะครับ พลิกขึ้นไปข้างบน <laughs> ใหม่ครับมือใหม่นะครับ ก็ผู้ปกครองก็ควรอยู่ข้างใกล้ๆนะฮะ ใส่ต่อฮะ เราก็จะตีคมมันมาเรื่อยๆนะฮะ ลูกชายก็ตะกุกตะตักอยู่นะ เป็นไงลูก
ไม่แขนเนาะ
เป็นไง ไม่แขน
เอาทรงนี้นะ
เอาทรงนี้เหรอ อ๋อ โอเคครับทรงนี้ก็ได้ครับลูกชายบอกว่าเปลี่ยนใจนะครับไม่เอาทรงไปไว้นะครับเอาทรงนี้แล้วกันนะฮะ แกบอกว่าแก ปวดแขนแล้วนะฮะ โอเคครับ ทรงนี้ก็ได้ครับ ทรงหัวตัดนะฮะ ปลายแหลมนิดๆ ตอนนี้ก็ถึงไอ้ตรง ตีไอ้หางมีดนะฮะ ก็จะให้ลูกตีไปตรงท้ายๆนะฮะ ตีไปเลยครับ ตีไปเลย โอเคครับ เอาไฟต่อลูก แล้วก็จะตีแบบนี้ ไปเรื่อยจนให้มันหาง มันจะเป็นทรง ออกแหลมๆนะครับ เพื่อที่จะใส่ด้ามได้ ง่ายนะฮะ ตอนนี้ ตีหางก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ ตรงลูก โอเคครับ ครับแล้วก็จะตี คมท้าย มีดนะครับ เพื่อที่ จะให้คมมัน เท่ากันครับดูครับข้างหลัง คมตรงนี้มันจะหนาอยู่นะครับ ก็จะตี ให้มันบางลงนะฮะ ค้อนหลุดครับเปลี่ยนค้อนไหมลูกเอาค้อน เปลี่ยนด้านลูกเปลี่ยนด้าน ตีด้านเดียวเดี๋ยว โคมออกมาไม่สวยนะครับมันจะไป เราก็ต้องดูไฟมันด้วยครับว่า พอตีได้อยู่ไหมนะครับถ้าตีไม่ได้ก็เราก็จะ ใส่เข้าไปทานครับตอนนี้ตีได้อยู่ครับ ไปเรื่อย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยครับ ความหนาครับความหนายังหนาอยู่นะครับ ก็ ลูกผมก็ตีพลาดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> ก็ขออภัย ทุกคนด้วยนะครับว่ามือใหม่อยู่นะฮะ มันก็ผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆฮะ สมัยก่อนนี่ผม10 วันได้เล่มหนึ่งเดียวฮะ แล้วก็มาเผาต่อนะฮะ แล้วแต่งนิดนึงก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ครับตอนนี้ก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝึกให้ลูกดัดมีดให้มันตรงฮะ ก็ ดูคมก่อนก็ได้ลูก นี่สันหลัง ดูสังดูหลังก่อน เล็งจากหางเล็งจากตรงนี้หรอกหางมีดแล้วก็ไปปลายมันนะ ไม่ใช่จับไปข้างล่างอ่ะ อย่างนั้นแล้วก็เล็ง จาก เล็งฮะ มันโค้งตรงไหนก็ตีตรงนั้นนะลูก ถ้ามันโก่งตรงไหนตีเบาๆ ได้ไหม ถ้ามันยังไม่เนี่ยก็ตีแรงหน่อยเนี่ย เราจะดูความ ตรงจาก สัตว์ให้ได้แล้วก็ดูที่คมลง อันนี้ก็จะใช้ ไฟไม่ค่อยแรงฮะตอนดัดนะฮะถ้าใช้ไฟ ต้องดูว่า มันดัดเยอะดัดน้อยครับถ้าดัดนิดนิดหน่อยก็ประมาณ ไม่ต้องแดงก็ได้ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะดูจาก หัวไปท้ายนะครับ หัวไปท้าย แล้วก็ ท้ายไปหัวนะครับ อันนี้ข้าง ขออนุญาตฝากผลงานลูกชายนะครับเล่มนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ